สองประเภทนะคะ ก็คือผู้ประกอบอาชีพอิสระ ก็คือ บุคคลที่ทำงานโดยไม่มีนายจ้างนะคะ ก็ยกตัวอย่างก็เป็นพวกเกษตรกรค้าขายรับจ้างผู้ทำงานบ้านนะคะ ในผู้ผลิตสื่อโฆษณารวมถึงที่ประกอบวิชาชีพเช่นทนายความ อันนี้เขาก็บอกว่าเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระนะคะ แล้วยังมีนิยาม อีกประเภทหนึ่งก็คือผู้ประกอบอาชีพกึ่งอิสระ นะคะ เดี๋ยวจะสับสนกันละอะไรเนี่ย อะไรอิสระแล้วโยมมาเป็นอิสระกึ่งอิสระ เขาก็แบ่งว่าอันเนี้ยกึ่งอิสระด้วยเหตุใดนะคะ ด้วยเหตุที่เขามองว่ามัน ที่ชัดๆเลยก็เป็นพวกที่ทำงาน เป็นแรงงานบนแพลตฟอร์มนะคะ เงื่อนไขของการทำงานทางกฎหมายของแรงงานบอกว่าเขาไม่ได้มี ภาษากฎหมายนะคะว่าไม่มีนิติสัมพันธ์เขาว่ากันอย่างนั้นนะคะ คือไม่มีความเป็นนายจ้างลูกจ้าง การทำงานของเขานะคะ ไม่ได้กำหนดด้วยชั่วโมงเวลา นะคะ